เคอย่างที่เหนียวบอกให้ให้ให้ฟังอ่ะอันนี้ฟังมุมมองลุงบ้างนะ คือจริงๆลุงลุงไม่ไม่ได้โกรธนะเว้ยที่จะไปแก๊งอื่นเนี่ยไม่ไม่เคยโกรธน้องๆเลยแต่แค่อยากให้บอกตรงๆว่าจะไป
ครับ
ไปหาสิ่งประสบการณ์ไปหาอะไรคือไปได้เว้ยไม่เคยห้ามเลย ไม่เคยห้ามไม่เคยห้ามแบบว่าไม่ให้ไป แต่ก็แบบ
อาตีเอาอาตีไหนล่ะ
ตีแกงเราอะ
อ่าทำไมอ่ะมีเรื่องอะไร
เหนียวว่าไป
เออเรื่องอะไร
แม่นี่อาอาติพูดก่อนเลย
normal normal ไม่ได้ยิน
อาอาติพูดก่อนเลยครับอาติพูดก่อนเลย
อ่าเรื่องเรื่องได้ยินไหมพี่
ไหนอ่ะ อ่าได้ยิน
เรื่องที่ผมจะพักอ่ะ
อ่า
ใช่ครับ
อย่าบอกนะ
เออ ไม่ไม่ไม่คือพี่พี่ลุงลุงเลยฟังฟังเนี่ยก่อนก็คือที่อาติอาติเขามาคุยกันเนี่ยใช่ไหมว่าเออตี๋หิ้วอะส่งหนัก
อ่า อืม
ถูกไหมเออ เออเขาบอกส่งหนักเขาไม่ไหวเลยช่วงนี้เขาไม่มีเวลา อ่าแล้วเหนียวก็เลยบอกอาติว่าเออถ้าไม่ไหวอ่ะถ้าอาติแบบว่าเออลองมาอยู่กันเหนียวไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่ก็ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งหนักเหนียวก็
อ่า
ยื่นข้อเสนอไปแบบบอกเขาว่ารายละเอียดว่าส่งเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย
อ่า
เอออาติเขาก็ดูแบบว่าเออโอเคถ้าเขาฟังเท่านี้เขาไหวอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็เลยชวนมา แต่แต่คืออาติอะเขาติดหนี้กับตีฮิ้วถูกไหม
ใช่ใช่
อ่าติดหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สามล้านครับ
อ่ะสามล้านพี่อยากให้คืนเลยหรือว่าถ้าออกแล้วทยอยคืนได้
ตีจะไปอยู่ OS ใช่ไหม
อ่า ก็คือเหนียวมาชวนผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาแบบฟาร์มเท่าตีหิ้วอ่ะก็คือ
อ่า อ่าอ่า
สี่ประมาณนั้นอ่ะที่ตีหิ้วส่งอยู่อะ
แต่สิ่งที่ตีบอกพี่นี่คือตีติดงานเลยนะ
ใช่ติดงานครับติดงาน
ติดงานแบบว่าไม่ไม่ว่างส่งเงินไม่ว่างหาเงินเลยนะว่างแค่เสาร์อาทิตย์นะ
ใช่ใช่ที่ที่ ใช่ที่อาติที่อาติเขาคุยกันเนี่ยก็นั่นแหละอาติเขาติดงานก็คือเนี่ยว่าเออโอเคไม่เป็นไรคือคือ OS อ่ะคือของของอาติอะเหนียวเหนียวช่วยอาติฟาร์มได้ไงเข้าใจปะอาติอาติเขาก็น้าน้าเหนียวเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวก็เออช่วยช่วยได้ไหวมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นที่ที่ต้องส่ง
อืม อืม
อืม
ตีตัดสินใจมาดีแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับใช่คุยกับผมใช่ไหม
ตีตัดสินใจมาดีแล้วใช่ไหม
อ่า ก็คือไม่มีเวลากับกับอย่างที่บอกแหละครับอย่างที่อธิอธิบายกับพี่พี่ฟอร์ดไปว่าไม่มีเวลา
แต่แต่วันนั้นที่เองคุยกับพี่นี่คือเองไม่ว่างเลยนะเว้ย
เรื่องเรื่องเงิน
ไม่ใช่เหรอใช่ปะ
ใช่
ไม่ว่างนี่คือติดติดงานจนแบบเข้าได้แค่เสาร์อาทิตย์คือไม่มีเวลาเลยนะอันนั้นคือไม่มีเวลาเลยนะที่เองถึงถึงมาขอพี่พักอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พี่พี่ก็ไม่ได้เอาอะไรจากเองเลยนะตอนนั้นนะพี่บอกเออถ้า
ใช่
เองติดงานจริงๆอะพี่ไม่ว่าเองค่อยมาทยอยส่งที่หลังค่อยๆคืนเอา ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเองเองจะไปอยู่ OS ได้ไงวะถ้าในเมื่อแบบเองติดงานอะ
ไออ่าที่เหนียวบอกมาก็คือมัน มัน ใช่มันต่าง
น่ามันน่าสนใจถูกไหม
มันมันมันน้อยอะครับมันมันผมก็พอฟาร์มได้ถ้าแบบถ้าประมาณนั้นอะ
นี่คือก็จริงๆก็อยากให้เคลียร์กันนั่นแหละ ก็ยังไงอะเข้าใจนะเรื่องเนี้ย
ไม่จริงๆแต่ว่า จริงๆเป็นอย่างงี้นะให้ชอจริงๆเลยฟอร์ดอะ ไม่ได้แบบติดหรืออะไรน้องๆเลยนะเว้ยที่แบบการที่จะไปอยู่แก๊งไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบอกตรงๆเลยว่าแบบว่าจะไปว่าจะไปอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ลุงลุงต้องฟังเขาด้วยว่าคือเขาอ่ะไม่มีงานจริงคือเหนียวเหนียวเอาจริงๆนะเหนียวคุยกับเขาเหนียวยังไม่ค่อยได้เจอเขาเลยช่วงนี้คือคือรู้จักกันข้างนอกก็คือแบบก็ไม่ได้เจอกันอ่ะเข้าใจปะไม่ได้คุยกันอ่ะเพราะว่าเขาติดงานเว้ย เขาเขาติดงานจริงอันเนี้ยก็คือรู้แต่คือเรื่องเรื่องเรื่องแบบว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาเงี้ยคือเหนียวเหนียวคือช่วยเขาเต็มที่ได้อยู่แล้ว คือเขาก็บอกเขาก็ที่เขาแบบเคยมาคุยกันเนี่ยเขาก็บอกเออเขาไม่ว่างนะช่วงนี้เดี๋ยวก็เออโอเคไม่เป็นไรถ้าอาติไม่ว่างเดี๋ยวก็เออเดี๋ยวช่วยได้
เพราะตรงๆอะตอนนี้ก็ก็หาคนอยู่ด้วยแล้วก็มันมันจังหวะมันมาก็เลยเออก็พามาคุย ตรงเนี้ยจะได้แบบว่าจริงๆก็อยากให้พูดตรงๆว่าจะมาอยู่เอส ก็เข้าใจได้เนาะ คนในแก๊ง ถ้าออก มันก็มันก็เสียใจถูกปะล่ะ
เฮ้ยจริงจริงๆมันเป็นอย่างนี้เว้ยว่าโอเคอย่างที่เหนียวบอกให้ให้ให้ฟังอ่ะอันนี้ฟังมุมมองลุงบ้างนะ
ก็รู้สึก
คือจริงๆลุงลุงไม่ไม่ได้โกรธนะเว้ยที่จะไปแก๊งอื่นเนี่ยไม่ไม่เคยโกรธน้องๆเลยแต่แค่อยากให้บอกตรงๆว่าจะไป
ครับ
ไปหาสิ่งประสบการณ์ไปหาอะไรคือไปได้เว้ยไม่เคยห้ามเลย ไม่เคยห้ามไม่เคยห้ามแบบว่าไม่ให้ไป แต่ก็แบบ แต่ texture คือกับมันมันมันไม่ใช่อย่างนี้คือหนึ่งเลยตีอ่ะเป็นสมาชิกตี๋หิ้วถ้าถ้าไปใน OS ที่มันในรูปแบบที่มันไม่เต็มที่อ่ะ เข้าใจใช่ไหมไม่เต็มที่กับตรงนั้นอ่ะ มันมันจะโอเคจริงๆเหรอ ถ้าในเมื่อกับกับตี๋หิ้วแบบยังเต็มที่ไม่ได้แล้วจะถ้าจะไปตรงนู้นมันจะเต็มที่ได้เหรอ
อันนี้ตอบในของ OS นะก็คือ
อืม
มันไม่ใช่แก๊งที่มานั่งฟาร์มเงินอะ เป็นเป็นแก๊งที่แบบเล่นอะ เน้น training เล่นอย่างเดียว เขาอาจจะเหมาะเหมาะสมกับช่วงเวลาเอาจริงนะคนหลายๆคนน่ะในเว็บตอนเนี้ยมันไม่ได้ว่างขนาดนั้นหลายๆคนอย่างชอก็เหมือนกันไม่ค่อยว่างหรอก
แต่เหนียวเหนียวก็ไม่ว่างนะ
แค่มันเป็นมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ทำเอสครั้งนี้ก็คือเพื่อเพื่อเล่น
แต่ตี๋หิ้วแม่งก็เล่นไม่ต่างกันเลยนะเว้ย
ก็บอสคืออันนี้คือตีตัดสินใจมาแล้วถูกไหมยังไงก็จะออกถูกไหม
ใช่ครับใช่
อืมงั้นเคลียร์หนี้แล้วก็จบกัน บอสลิ้นขอ
ในเรื่องนี้ก็คือสามารถชำระยังไงได้มั่งผ่อนได้ไหมหรือยังไง
จริง
ตรงๆก็ไม่ไม่มีเงินใช่ไหมติ
จริงจริงจริงๆนะจริงๆถ้าบอกตรงว่านี่ไม่ได้รีบขนาดนั้นด้วยซ้ำไม่ได้รีบเลย สามล้านเนี่ยแม่งเล็กน้อยมากกับคนคนหนึ่ง จะบอกว่าแบบ ตอนที่ตีมาคุยกับไรฟอร์ดอะไรฟอร์ดก็จะบอกเฮ้ยตีทยอยใช้มาได้เลยนะค่อยๆทยอยก็ได้ไม่ต้องรีบเอาเท่าที่ตัวเองไหว แล้วก็ไม่เคยทวงด้วยนะกับสิ่งที่แบบ ไอเนี่ยที่ที่ตีที่เคยให้ตีไปไม่เคยทวงตีเลย จนตีออกไปตีจะติดงานก็ยังไม่ได้แบบมานั่งทวงตีนะตีตีมีเวลาตีก็ค่อยเข้ามาทยอยทยอยให้แล้วกันถามตีได้
งั้นงั้นลินขอตัดสินใจได้ไหมเรื่องนี้ ในเมื่อลินเป็นคนดูแล ลินขอตัดสินใจได้ไหมคะบอส ใจจบทีเดียวเลยค่ะแล้วก็แยกย้าย
ไม่ไอนี้ไม่ใช่ประเด็นแต่เรื่องเคลียร์ใจอ่ะก็คือไม่ไม่อยากให้มันรู้สึกอะไรเงี้ยเอาจริงอาติก็หนักใจนะเป็นอาติอ่ะ หนักใจทั้งหมดนั่นแหละ แต่ไม่อยากให้แบบรู้สึกแบบแคลงใจกันหรือแบบยังไงอ่ะ เพราะเพราะจริงๆอะท้ายสุดอ่ะเส้นทางที่เราเรามามาเล่นตรงเนี้ยบางทีก็ความสนุกตัวเราอ่ะ
เอาถ้าถ้าลินพูดตรงๆถามพูดตรงๆค่ะตรงนี้เลยถามว่าเสียใจไหมเสียใจเดี๋ยวเวลามันจะเยียวยาเองแต่ว่าตอน
ไม่อยากแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะจะพูดอย่างนี้เว้ยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นโอเคแม่งทุกคนแม่งรู้สึกหมดอะไอ้ที่อะไรฟอร์ดก็คือคนที่รู้สึกเหมือนกันเพราะว่าแบบตีแม่งก็คือน้องในแก๊งคนหนึ่งเนี่ยไม่อยากให้แบบโหดร้ายแบบเอาอาวุธหาย แล้วก็จบหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรแบบนั้นแล้วก็ เงินสามล้านที่จริงแบบ คือมันทยอยจ่ายได้แหละด้วยความที่แบบเรา แต่แม่งแต่สิ่งที่ที่เกิดขึ้นหรืออยากเห็นนะแม่งไม่ใช่แม่งไม่อยากเห็นภาพนี้ไง เข้าใจใช่ปะที่แบบ บอกว่าแบบจะนู่นจะนี่แต่แบบอ้าวมาอีกทีจะไปอยู่แก๊งอื่นมัน
อืม
ทำไมทำไมเราไม่พูดกันตรงๆแบบไม่ไม่ไม่มาบอกกันตรงๆวะอะไรเงี้ย
ก็แต่จะมองตรงนะว่าไอ้ส่งน้อยกว่า teehiw เยอะเยอะมากเลย
เออ ไม่หายชอหายใจต้องเข้าใจว่าความรู้สึกมันเสียไปแล้ว
ก็เข้าใจไงคือตอนเนี้ยคือเข้าใจทุกฝ่ายเลย
เออ มัน
นี่คารินแป๊บนึง
เออ
อ่ะแล้วถ้าเกิดได้ในมุมมองของไฮชอเนี่ยไฮชอจะแบบ ใจใจแบบ คือนี่อาวุธตียังไงสามล้านอะ
หมายถึงยังไงนะ
อาวุธที่ตีแบบติดอยู่กับตี๋หิ้วอะสามล้าน
ถ้าเป็นไรฟอร์ดเหรอหรือไง
คือถ้าถ้าตอบถ้าตอบตรงเนี้ยยังไม่รู้เว้ยไม่อยากแบบผิดใจกันด้วยคือต้องบอกตรงว่าไม่อยากผิดใจกันจริงๆเพราะว่าแบบ ก็ไม่ได้คิดที่จะแบบจะมาเอาอาวุธจากตีอยู่แล้วอะทั้งๆที่ก็บอกตีว่าตี อย่าไปคิดมากเรื่องอาวุธอะ ค่อยๆเอามาคืนก็ได้ ตีจำได้ใช่ไหมที่พี่คุยกับตีข้างตึกอะ
ใช่ครับพี่แต่ว่ามันมันมันก็ยังแบบในใจผมมันก็อยากจะ
เออที่ตีมาบอกพี่อะ
อยากจะใช้หนี้ให้หมดอะพี่ คือผมไม่ได้ฟาร์มด้วยแล้วก็เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ส่งเนี่ยไม่มีเวลาส่งเงินให้ตี๋หิ้วแล้วก็ยังต้องติดหนี้อยู่อะไรเงี้ย
เอาแล้วการที่เองเข้าไปอยู่ใน os อย่างนี้เองจะมีเงินส่งให้ตี๋หิ้วหรอวะ
ก็มีเหนียว
คือคือ ไม่ไม่คือลุงระฟัด คือสมมุติว่าถ้าเขามาจริงๆใช่ไหม คือเหนียวเหนียวเต็มที่กับอาตีแล้วเหนียวเหนียวช่วยอาตีเต็มที่อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเงิน
ตอนเนี้ยมันกำลังเห็นเห็นภาพที่แบบว่าเฮ้ยตี๋หิ้วดูแล ดูแลมึงไม่ได้เว้ย แบบแล้วทางข้าวเหนียวหรือ os เนี่ยต้องมาดูแลต่ออะไรเงี้ย โดยการที่แบบ ต้องต้องเข้ามาช่วยในสิ่งตรงเนี้ยเข้าใจใช่ไหมตีตีเห็นตีเห็นภาพใช่ไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
ลองมีมีวิธีเสนอไหมมีวิธีเสนอไหมเกี่ยวกับตรงนี้ ตีมีวิธีเสนอไหม
เรื่องอาวุธใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่มีวิธีเสนอไหม
อ่ะจริงมันก็อยู่ที่พี่ด้วยแหละว่าจะให้ใช้ยังไงอ่ะผมก็
คือถ้ามาคือจริงๆอ่ะพี่ไม่ได้คิดมาก่อนไม่ได้คิดมาก่อนเลยเรื่องนี้ ไม่ได้คิดมาก่อนเลย
ก็ต้องใช้อะถ้าตามพูดพูดเลยก็คือก็ต้องใช้นี่นั่นแหละ แต่ทีเนี้ยไรฟอร์ดอยากได้ยังไงถ้าตามคารินหรือจะ ข้อตรงๆก็คือ โอเอฟไม่ได้รับผิดชอบนะเรื่องเงินของอาติที่ติดอ่ะก็คือเป็นอาติต้องรับผิดชอบ
อืม อืม
แต่เนี้ยอาติมีติดตัวอยู่แค่สามแสนตอนนี้
เออถ้าลินขอคุยกันภายในแก๊งแป๊บได้ไหมคะ
ได้ได้อ่ะได้ได้โอเคครับ รวมมาติได้ไหมหรือไง
มาคะลินขอ ไม่ค่ะ
อาติมันนี่กันนะ
ให้ชองั้นเอางี้แล้วกันเอาแบบ ถ้าแบบ OS จะรับไปดูแลต่ออะก็คือจ่ายจ่ายจบไปเลยแล้วกัน กับกับทั้งหมด
นี่ก็คือจะเอาจ่ายจบนะ
ใช่จ่ายจบไปเลย
อ่าเดี๋ยว
มันจะมีบัตรประกันอีกสองใบด้วยนะที่แก๊งขึ้นให้อ่ะ
คน บัตรประกันสองใบเหรอ
ใช่
นี่คือให้นี่คือเออไปหรือว่ายังไม่ได้เออหรืออยู่ในตู้
คิด ยังไม่ได้เออเลยอยู่ในตัว
เองสองใบ
มีมีแค่ใบเดียวพี่
เหลือใบเดียวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเหลือใบเดียวก็
เหลือใบเดียวเหลือใบเดียว
อ่ะเหลือใบเดียว คือเอาบัตรประกันด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคเงินสามล้าน
สามละ สามล้านหกค่ะ
สามล้านหก
อ่ะโอเคครับ สามล้านหกเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
อืม
โอเคก็เวลามัน
แล้วก็เตรียม แล้วอ๋อเดี๋ยวขอขอโทษนะขออีกนิดนึงเดี๋ยวเตรียมเหรียญมาได้เลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรียนหาให้
โอเคห้าเหรียญ
อืม
เดี๋ยวมีไม่เป็นไร
ถูกไหม
ห้าห้าเหรียญครับ
สามล้านหก อันนี้ยอดยอดเต็มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เต็มก็คือ
โอเคแล้วบัตรประกันหนึ่งใบ
ไม่ก็คือรวมแล้วอันนี้รวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้ว
เป็นรวมเป็นสิทธิ์ก็คือสามล้านหก
อืม
อันนี้หกแสนนี่คือบัตรประกันกี่ใบนะ
เหลือใบเดียวไงตีบอกว่าหายไปหนึ่งใช่ไหม
นี่บัตรประกันใบเท่าไหร่อ่ะหกแสนใช่ไหม
สามแสนลิงคิดได้แค่สามแสน
ไม่มันมันไม่ได้ติดมันไม่ได้ติดนี่แค่สามล้านตรงสามล้านตายตัวไง
อ๋อก็คือรวมให้แล้วโอเคสามล้านหก
ใช่ใช่
อ่าตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวต้องให้อาติยืมเดี๋ยวเหนียวกี่โมง พอเวลาเขา
เอ่อเดี๋ยวรอพี่มาจินมาครับพี่มาจินมาเดี๋ยวเอามาให้เลย
ต้องไม่เกินเที่ยงคืนถูกไหม
โอเคได้
ไม่เกินไม่เกินเที่ยงคืน
โอเค
ได้ได้
ก็เดี๋ยวเที่ยงคืนครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะตี
เดี๋ยว
อ๋อบอสพูดก่อนค่ะ
ตีเอาเหรียญมาห้าเหรียญด้วยนะ
ใช่ใช่บอกไปแล้ว
ได้ครับ
โอเค
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะ ตียังไม่ได้ออกจากแก๊ง
ครับ
ตีต้องใส่ชุดตีรู้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเรื่องนั้นปล่อยเลยกันเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ ตีตีเหรียญออกได้เลย
โอเคเดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวเอามาให้ทีเนี้ยเอาของงั้นจบนี่คือจบไหมแบบว่าเรื่อง
ตามนั้นเลยครับตามนั้นเลย
จบ
อาติ
จบจบ
จบครับ
จบเลย
แล้วยัง ยัง ยังมีรู้สึกอะไรปะแบบ มันปกติไหม
แต่ความรู้สึกมันมันมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วไฮชอคือถ้าจบจบเรื่องตีคือจบแน่นอนแต่ว่า จะไม่แบบมาวอลแวร์หรือแบบมามาเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแล้ว
อาติว่าไง
ได้ครับ
โอเคตามนี้ครับ
แต่ แต่สิ่งที่พี่อยากจะบอกตีนะเว้ยคือแบบ
ขอบคุณครับ
พี่ผิดหวังแค่นั้นเอง นี่เลยสิ่งที่พี่อยากจะบอก
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับงั้นอะไป
โอเคโอเค
อ่ะ